สวัสดีครับ ตลอดระยะเวลาร่วมๆ10 เดือนนะครับที่รายการแผ่นดินไทยออกอากาศมาจะเห็นนะครับว่าเนื้อหาหลักที่เรานำเสนอในทุกๆตอนนั้นก็คือเรื่องที่อยากจะให้คนไทยหันกลับมาพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับภายใต้รากฐานของความเป็นไทยและในโอกาสที่แผ่นดินไทยจะออกอากาศในเดือนมีนาคมนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับเราจึงถือโอกาสทิ้งท้ายในเดือนนี้ด้วยชุดที่มีชื่อว่าฟื้นความสุขด้วยฐานไทยนะครับซึ่งจะออกอากาศติดต่อกัน4ตอนจบตลอดเดือนมีนาคมนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำแบบนี้นะครับเป็นช่วงที่เศรษฐกิจทั่วโลกตกต่ำเป็นประวัติการณ์ไทยนั้นก็ไม่สามารถที่จะหลีกพ้นจากผลกระทบที่เกิดขึ้นได้เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระแสโลกาภิวัตน์นะครับช่วงเวลาแบบนี้จึงน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับที่นอกจากจะคิดถึงการเอาตัวรอดแล้วเราน่าจะหวนกลับมาคิดดูว่าทิศทางของการพัฒนาประเทศในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นเรามาถูกทิศทางหรือไม่นะครับทำไมยิ่งพัฒนาคนกลับยิ่งจนลงในขณะที่คนรวยนั้นมีเพียงไม่กี่ตระกูลเท่านั้นนะครับทำไมยิ่งพัฒนาความสุขนั้นยิ่งขาดหายไปการพัฒนาที่ถูกต้องและยั่งยืนนั้นเป็นอย่างไรบ้างเราจะเรียกคืนความสุขเหล่านั้นกลับคืนมาได้หรือไม่นะครับ ความอยู่เย็นเป็นสุข นานแค่ไหนแล้วที่เรานึกถึงคำคำนี้โดยไม่ได้เอาเงินตรามาเป็นตัวชี้วัด เวลาเพียงไม่ถึง50 ปีนับแต่ลัทธิทุนนิยมอุตสาหกรรมเข้ามาพร้อมคำมั่นสัญญาถึงความเจริญมั่งคั่งและเสรีภาพโดยทั่วหน้า การก่อร่างสร้างวัฒนธรรมใหม่ที่มีเงินตราเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จก็เกิดขึ้นครอบงำสังคมไทย ทิศทางของการพัฒนาประเทศมุ่งแต่การพัฒนาตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจให้ความสำคัญกับทุนพัฒนาภาคอุตสาหกรรมโดยหลงลืมรากเหง้าของประเทศที่เป็นสังคมเกษตรกรรมแบบดั้งเดิม และการเปิดรับเทคโนโลยีทางการเกษตรที่เรียกว่าการปฏิวัติเขียวที่เปลี่ยนกระบวนทัศน์ในการผลิตจากเกษตรกรดั้งเดิมที่เคยผูกพันพึ่งพิงอยู่กับธรรมชาติมาเป็นการทำเกษตรแบบใหม่ที่ให้ผลผลิตสูงแต่ต้องพึ่งพิงปัจจัยภายนอกประเทศ ทั้งเทคโนโลยีปุ๋ย สารเคมียาปราบศัตรูพืชแม้กระทั่งระบบชลประทาน จนหลงลืมรักษาภูมิปัญญาการพึ่งพาตัวเองและปัจจัยภายในซึ่งจะเป็นรากฐานที่มั่นคงให้ใช้ประโยชน์จากปัจจัยภายนอกอย่างยั่งยืนและรู้เท่าทัน เพียงไม่กี่ปีกระบวนการพัฒนาที่ประเทศตะวันตกเข้ามาตีกรอบให้ก็ได้เปลี่ยนความหมายของคำว่าความสำเร็จและความเจริญของสังคมไทยให้ตีบแคบอยู่ที่การวัดรายได้ในระดับประเทศและระดับบุคคล และนั่นคือที่มาที่ทำให้ความหมายของคำว่าความสุขและความพึงพอใจในสังคมไทยเปลี่ยนไป
เราเดินตามฝรั่งเพราะเราเชื่อว่า สังคมเกษตรกรรมเนี่ยเป็นสังคมที่ล้าหลัง นะผลิตอาหารการกินผลิตมันเชยมันล้าหลัง ที่ตัวเองดำรงอยู่นะมันอุดมสมบูรณ์มันมีทุกอย่างเลยสังคมก็น่าอยู่นะข้าวมีกินดินมีเดินตะวันมีส่องพี่น้องมีเสร็จเห็ดมีเก็บทุกอย่างมันอุดมสมบูรณ์แต่คุณเพ้อว่านี่คือความไม่เจริญ คุณหลงผิดว่านี่คือความไม่เจริญและบอกว่าการพัฒนานั้นคือความเจริญคือความดี วัดมันด้วยเงิน นี่คุณไปเรียนวิธีการพัฒนาประเทศแล้วไปลอกเขามาแล้วเอามาใช้กับบ้านเรามันเหมาะสมที่ไหนเรา นะมันไม่รู้ตัวเองมันหลงตัวเองอ่ะ นั่นสังคมที่เพ้อฝันหลงอยู่กับโมหภูมินี่แหละ มันก็ไปไม่รอดสุดท้ายก็เจ๊งไม่รู้จักตัวเอง เรียกว่าลืมกำพืชตัวเอง
เวลาเพียงไม่ถึงครึ่งศตวรรษที่ประเทศไทยเปลี่ยนกระบวนทัศน์ในการผลิตโดยใช้เงินนำหน้าความสุขสังคมที่มีความโอบเอื้ออารีมีความเป็นธรรมซึ่งเกิดจากฐานชีวิตฐานทรัพยากรและรากฐานทางภูมิปัญญาวัฒนธรรมที่สะสมมายาวนานนับพันปีก็อ่อนแอลง ผู้คนชุมชนสังคมและทรัพยากรธรรมชาติกำลังถูกย่ำยีและปล้นชิงจากสิ่งที่เราเรียกว่าตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจและลัทธิความโลภที่เข้ามาครอบงำสังคมไทย
เราสร้างอารยธรรมมาเป็นพันปีคุณมาเดินตามรอยมาลอกวิธีพัฒนาประเทศจากอังกฤษมา40-50 ปีเนี่ยไม่เหลืออารยธรรมเหลือแต่หายนะธรรมเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด มีแต่ซากหายนะธรรมทั้งนั้น มันโง่มนุษย์มันโง่เขลาเบาปัญญาคิดว่าเงินเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญมันต้องเลิกคิดได้แล้วมันทำยังไงจะปลุกระดมคนให้เลิกโง่ได้แล้ว
นี่คือภาพฝันของการพัฒนาประเทศที่ถูกสร้างขึ้นให้กับคนไทยและชาวจังหวัดระยองเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว โครงการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกหรือ Eastern Seaboard โครงการพัฒนาอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประเทศ โครงการที่ถูกคาดหวังว่าจะทำให้ประเทศไทยเป็นฐานอุตสาหกรรมใหม่ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และจะทำให้ไทยเป็นเสือเศรษฐกิจตัวใหม่แห่งเอเชีย ความเจริญ โชติช่วงชัชวาล เงินลงทุนจำนวนมหาศาล งานและความร่ำรวย ตัวเลข GDP คือภาพฝันที่ถูกสร้างขึ้นว่าจะเดินทางมาถึงจังหวัดระยอง
คิดว่าเราคงจะเจริญขึ้น จะมีถนนหนทางมีทุกอย่างมีโรงงานอุตสาหกรรมมันตอนนั้นมันไฟมันสวยนี่ไหมก็คงจะสวยดี
คิดว่ามันก็คงจะดีกันนะพม่าก็ พวกลูกหลานจะได้มีงานทำเราเองก็จะได้มีงานทำกัน
ไปเห็นปล่องไฟมันอย่างที่เขาบอกนะฮะที่โฆษณาช่วงชัชวาลก็หวังว่า คนระยองคงจะดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้าน ชีวิตความเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นด้านของ การมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นจับจ่ายใช้สอยได้ดีขึ้น เคยวาดหวังไว้อย่างนั้นจริงๆ
นับตั้งแต่เริ่มต้นโครงการเมื่อปี 2524 จนถึงวันนี้ การเพิ่มขึ้นของโรงงานอุตสาหกรรมแพร่กระจายไปเกือบทุกอำเภอในจังหวัดระยอง ปัจจุบันมีโรงงานอุตสาหกรรมในจังหวัดระยองมากกว่า 1,700 แห่ง มากพอที่จะเปลี่ยนให้จังหวัดที่เคยได้ชื่อว่า มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ได้ชื่อว่ามีสวนผลไม้รสดีที่สุด มีหาดทรายขาว น้ำใส เป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อระดับประเทศ ให้กลายมาเป็นอาณาจักรอุตสาหกรรมปิโตรเคมีที่มีมูลค่ามหาศาล ต่อเมื่อเวลาผ่านไป ภาพฝันที่ถูกสร้างขึ้นว่าไทยจะกลายเป็นเสือเศรษฐกิจตัวใหม่ การพัฒนาเศรษฐกิจอุตสาหกรรมจะนำความร่ำรวย ความเจริญมาสู่จังหวัดระยอง ก็เริ่มปรากฏให้เห็นว่าเป็นเพียงแค่ภาพมายาลวงๆ แต่ความเป็นจริงที่ชาวระยองกำลังเผชิญอยู่ทุกวันนี้ ก็คือบาดแผลแห่งความเจ็บช้ำจากการพัฒนาที่แท้ที่จริงแล้วก็ไม่ต่างอะไรจากการปล้นชิงทรัพยากรธรรมชาติของคนในท้องถิ่น
การพัฒนาอุตสาหกรรมทำให้คนระยองเนี่ยมีความรู้สึกว่า มันไม่เหลืออะไรแล้วสำหรับคนจังหวัดระยองจริงๆ เพราะว่ารัฐบาลเนี้ยเอาชีวิตคนระยองไปเปรียบกับค่า GDP เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดคือชีวิตพวกเราเป็นแค่มดแค่ปลวกเท่านั้นเอง
พื้นที่จะเป็นอุตสาหกรรมทั้งหมดเนี่ยแล้วคนปัวซีอย่างผมอย่างลุงเนี่ย จะไปทำอะไรกินอ่ะ เขาก็บอกความเจริญแต่ไอ้เรื่องความยับเยินเขาก็ไม่บอกเราอ่ะ เขาก็เพราะความเจริญแล้วขู่กับความยับเยินเนี่ยเขาก็จริงๆว่าถูกนะมีความเจริญที่ไหนก็มีความยับเยินเนี่ยนะ
การพัฒนาอุตสาหกรรมที่มากเกินพอดีโดยขาดการคำนึงถึงต้นทุนทางธรรมชาติและวิถีชีวิตของผู้คนในสังคมได้เปลี่ยนชีวิตของชาวระยองที่ส่วนใหญ่มีวิถีการเกษตรแบบสังคมชนบทหาอยู่หากินกับทรัพยากรบนผืนดินและผืนน้ำแม้จะไม่ร่ำรวยเงินทองแต่ก็ร่ำรวยด้วยความสุขสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงจากฐานทรัพยากรที่มีอยู่อย่างเหลือเฟือและเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียม แต่ทุกวันนี้ต้องกลับกลายเป็นคนง่อยเปลี้ยเสียขาเพราะทั้งผืนดินผืนน้ำที่เคยหาอยู่หากินค่อยๆเสื่อมทรุดลงไปเรื่อยๆ
คือต่อไประยองอาจจะต้องมีตัวเลขคนยากจนมากขึ้น เนื่องจากว่าปัจจัยในการผลิตของตัวเองเนี่ยมันทำไม่ได้ เช่นเมื่อก่อนเคยขายผลไม้ได้ปีละ2 ล้าน สมมุตินะฮะ ตอนหลังก็อาจจะเหลือแค่ประมาณ 50,000 แต่ว่าต้นทุนมันมีตลอดเวลา ความเจ็บป่วยของคนที่เกิดจากภาวะอากาศที่แปรปรวน ความเสียหายที่เกิดจากการสะสมการระบายมลพิษ สุขภาพตัวเองก็ต้องมีเงินรักษาอยู่ตลอดในขณะที่รายได้เข้า มันก็น้อยลงเนื่องจากว่าอากาศร้อนมากขึ้นทรัพยากรไม่เพียงพอมากขึ้น สภาพแห่งการเปลี่ยนแปลงของอากาศมันมีมากขึ้น มันเลยทำให้รายได้เข้าก็น้อยลง เพราะฉะนั้นอนาคตของระยองเนี่ยคนที่เป็นคนดั้งเดิมเนี่ยอาจจะต้องเผชิญกับชะตากรรมในเรื่องของปัญหาอยู่ดีมีสุขอาจจะมีความยากจนมากขึ้น หรืออาจจะมีปัญหาสังคมตามมา มากขึ้นจากการที่รายได้เข้าสู่ครอบครัวน้อยลงนี่คือสิ่งที่เราเห็นว่าอนาคตมันเกิดขึ้นแน่นอน